ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บ้านสมบัติแห่งอวกาศอันไร้ขอบเขต กฎเกณฑ์ที่มองไม่เห็นมาเพียงชั่วขณะแล้วก็หายไป หลัวเฟิงมองไปที่ฝ่ามือซ้ายของเขา และเครื่องหมายกฎก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา เครื่องหมายกฎสามารถเชื่อมต่อกับกฎของพื้นที่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ได้ ท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลคะแนนรางวัลของท่านเองได้และท่านยังสามารถแลกรับทรัพยากรสมบัติล้ำค่าได้อีกด้วย การจะได้คะแนนสะสมในอวกาศอันไร้ขอบเขตนั้นยากยิ่งนัก หลัวเฟิงคิดในใจ มีเพียงครั้งแรกเท่านั้นที่ท่านเอาชนะสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณได้ ซึ่งจะได้รับคะแนนสะสมมากที่สุด ซึ่งก็คือหนึ่งคะแนน และจะลดลงเมื่อเวลาผ่านไปข้าได้ยินมาว่า หลังจากผ่านไปร้อยครั้ง ทุกครั้งก็จะได้คะแนนน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนน การประเมินพื้นที่อนันต์นั้นเห็นได้ชัดว่าให้ความสำคัญอย่างมากกับการเปิดหนทางใหม่ๆ หลัวเฟิงคิด มันยังให้ความสำคัญอย่างมากกับเจตจำนงของจิตวิญญาณอีกด้วย นี่คือสมบัติที่หยวนทิ้งไว้ จะเห็นได้ว่าการที่เขาเลือกคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่เป็นเพราะต้องการเปิดโอกาสและจิตวิญญาณใหม่ๆบางทีการที่ท่านสามารถก้าวไปได้ไกลบนเส้นทางจิตวิญญาณอาจเกี่ยวข้องกับสองสิ่งนี้ หลัวเฟิงกำลังคาดเดาบางอย่างเมื่อยืนอยู่บนจุดสูงสุดของหยวน สิ่งที่เขาให้ความสำคัญไม่ใช่การเข้าใจแนวทางที่มีอยู่ แต่เป็นการเปิดแนวทางใหม่ นี่อาจเกี่ยวข้องกับอาณาจักรสูงสุดของราชาเทพก็ได้ หลัวเฟิงคิด จากนั้นก็ยิ้มทีละก้าวค่อยๆเป็นค่อยๆไป อาณาจักรสูงสุดของราชาเทพนั้นอยู่ห่างไกลจากเขามาก มีอาณาจักรสูงสุดของราชาเทพอยู่หลายแห่งในทวีปตันกำเนิดทั้งหมด ปัจจุบันหลัวเฟิงไม่มีข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับอาณาจักรเหล่านี้ เราเข้าไปดูในห้องสมบัติก่อนดีกว่า หลัวเฟิงเริ่มตรวจสอบทรัพยากรบ้านสมบัติผ่านเครื่องหมายกฎและพบกับข้อมูลจำนวนมากทันที หลัวเฟิงมี หนึ่งร้อยหนึ่ง แต้มและสามารถดูข้อมูลทรัพยากรที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยหนึ่ง แต้ม รางวัล คะแนนรางวัลนี้คงทนจริงๆ ดวงตาของหลัวเฟิงเป็นประกายเมื่อเขาตรวจสอบ หลัวเฟิงมองไปที่ข้อมูลมรดกก่อน มรดกอันดับหนึ่งระดับแรกของ เก้าอาณาจักรแห่งความสูญสิ้น มรดกระดับสมบูรณ์แบบ ต้องใช้คะแนนรางวัลหนึ่งร้อยคะแนนจึงจะแลกได้ นี่คือมรดกที่สมบูรณ์แบบ ในทางทฤษฎีที่สามารถนำไปใช้ได้กับโลกต้นกำเนิดทั้งหมด และสอดคล้องกับระดับแรกของราชาเทพ เนื่องจากเป็นมรดกที่สมบูรณ์แบบ จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้ฝึกฝนระดับเทพราชาจะทำมันให้สำเร็จได้อย่างแท้จริง แต่ถึงแม้จะสำเร็จเพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าน่าทึ่งแล้วคำเตือน ขีดจำกัดในการเข้าสู่ดินแดนแรกของเก้าดินแดนแห่งความสูญสิ้น นั้นสูงมาก ท่านต้องก้าวข้ามเจตจำนงของราชาแห่งเทพเสียก่อน จึงจะสามารถฝึกฝนได้ มิฉะนั้นท่านจะถูกกลืนไปกับเส้นทางแห่งการทำลายล้างดั้งเดิม ของโลกต้นกำเนิดของท่าน นี่มันอะไรกันเนี่ย หากต้องการสืบทอดระดับแรกของราชาเทพ ท่านต้องผ่านระดับจิตวิญญาณของราชาเทพเสียก่อนจึงจะฝึกฝนได้ หลัวเฟิงไม่เชื่อ แล้วเขายังบอกอีกว่าจริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะฝึกฝนได้อย่างเต็มที่งั้นเหรอ นี่คือสิ่งที่หยวนทิ้งไว้หยวนกล้าพูดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ราชาเทพองค์ใดจะได้รับการฝึกฝนอย่างเต็มที่ นั่นคงมีเหตุผลของเขาเพิ่งเริ่มต้น และข้อกำหนดสำหรับจิตวิญญาณจะแสดงให้เห็นความน่ากลัวของมรดกนี้ เข้าถึงได้จากทุกโลก ต้นทางมันสมบูรณ์ในทางทฤษฎีหรือไม่ หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงข้อความที่ซ่อนอยู่ในคำพูด เหล่านี้อย่างเลือนรางมรดกอันดับสองสองเล่มแรกของร่างศักดิ์สิทธิ์แห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด มรดกระดับกลางต้องใช้คะแนนสะสมหนึ่งร้อยคะแนนจึงจะแลกได้ สอดคล้องกับระดับที่สองของราชาเทพ หลัวเฟิงมองดูอย่างระมัดระวัง และเห็นเพียงมรดกที่สมบูรณ์แบบสองชิ้นเท่านั้น มรดกลำดับที่หก Time Walker เล่มหนึ่ง มรดกระดับสมบูรณ์แบบ ต้องใช้แต้มรางวัล เก้าสิบ แต้มจึงจะแลกได้ นี่คือมรดกที่สมบูรณ์แบบ ตามทฤษฎีที่ใช้ได้กับโลกต้นกำเนิดทั้งหมด และสอดคล้องกับระดับแรกของราชาเทพ การสืบทอดของนิกายนี้เริ่มต้นได้ยากมาก มีคนมากกว่าหมื่นคนที่ถ่ายมันได้ แต่มีเพียงสามคนเท่านั้นที่เริ่มต้นได้ ทั้งสามคนนี้ล้วนเป็นผู้ที่ก้าวข้ามขอบเขตสูงสุดของราชาเทพ ข้าเตือนอันตราย หนึ่ง ท่านต้องเอาชนะพระประสงค์ของราชาพระเจ้าก่อนที่จะพยายามฝึกฝน มิฉะนั้นท่านจะหลงทางสอง ท่านต้องเข้าใจสาขาทั้งหมดของเส้นทางต้นกำเนิดแห่งกาลเวลา และเส้นทางต้นกำเนิดแห่งอวกาศเสียก่อน จึงจะสามารถฝึกฝนได้ การเข้าใจอย่างลึกซึ้ง จะนำไปสู่การทำลายล้างกาลเวลาและอวกาศสามด้วยวิธีนี้ การผสานเวลาและอวกาศต้องอาศัยความสามารถพิเศษในเส้นทางเวลาและอวกาศ มิฉะนั้นหายนะจะไม่มีวันสิ้นสุด ทำไมถึงมีอันตรายมากมายเช่นนี้ หลัวเฟิงพึมพำหลังจากมองดูมันคำเตือนถึงอันตรายทั้งสามข้อนี้ โดยเฉพาะข้อที่สามนั้น คลุมเครือหากไม่มีพรสวรรค์พิเศษก็จะเกิดหายนะ ไม่รู้จบไม่แปลกใจเลยที่มันเป็นมรดกที่สมบูรณ์แบบ แต่คะแนนรางวัลจะต่ำกว่าเก้าอาณาจักรแห่งความสูญสิ้น ความเสี่ยงจะสูงกว่ามาก มรดกทางทฤษฎีที่สมบูรณ์แบบนี้ และมีการกล่าวกันว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเชี่ยวชาญระดับราชาเทพได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา หลัวเฟิงเดาอย่างคลุมเครือว่ามันอาจจะเป็นมรดกที่สร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมาก บางตัวที่ไปถึงสถานะที่ไม่สามารถจินตนาการได้ เนื่องจากมีความสมบูรณ์แบบมากเกินไป ข้อกำหนดเกณฑ์ในทุกด้านจึงสูงเกินไป เพียงแค่มองไปที่ห้องสมบัติหลัวเฟิง ก็สังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างห้องสมบัติอวกาศอนันต์ และการแลกเปลี่ยนมรดกระหว่างสองประเทศโบราณ การแลกเปลี่ยนมรดกระหว่างสองประเทศโบราณนั้นทิ้งไว้โดยบรรพบุรุษทั้งสอง ในแง่ของระดับนั้นด้อยกว่าคลังสมบัติอวกาศอนันต์นี้มาก อย่างไรก็ตามคลังสมบัติอวกาศอนันต์นี้ต้องการคะแนนสะสมจำนวนมากในการแลก และเป็นเรื่องยากมากที่จะได้รับคะแนนสะสม ห้า ดวงตาของหลัวเฟิงสว่างขึ้นทันใด และเมื่อเขามองลงไป เขาก็เห็นมรดกที่คุ้นเคยภัยพิบัติแรกของ แปดความทุกข์ยากแห่งรูปแบบชีวิต มรดกขั้นสูง ต้องใช้แต้มรางวัลห้าแต้ม จึงจะแลกได้ ซึ่งสอดคล้องกับระดับแรกของราชาเทพ มรดกประเภทนี้แบ่งออกเป็นแปดกัน ปฏิบัติได้ค่อนข้างง่าย และเป็นมรดกที่ดีที่สุดของสายแห่งการตรัสรู้ มรดกที่สูงกว่าเหรอ หลัวเฟิงได้ค้นพบมันแล้วมรดกที่เก็บรวบรวมไว้ในห้องสมบัติแห่งนี้ แบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือ มรดกระดับกลางมรดกระดับสูงมรดกพิเศษและมรดกสมบูรณ์แบบ ในอาณาจักรโบราณหยานเฟิง ในการสืบทอดการฝึกฝนโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากวัตถุภายนอก ระดับแรกของราชาเทพภัยพิบัติครั้งแรกของรูปแบบชีวิตแปดภัยพิบัติ ถือเป็นระดับที่โดดเด่นที่สุด แต่ที่นี่ถือได้ว่าเป็นระดับชั้นนำเท่านั้น หลัวเฟิงศึกษาเป็นเวลานานเข้าใจข้อมูลมรดกทั้งหมดอย่างละเอียด และยังสรุปข้อมูลบางส่วนด้วย การสืบทอดระดับสมบูรณ์แบบนั้น ขีดจำกัดของการบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบทางทฤษฎีนั้นสูงมาก ในความเป็นจริง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะฝึกฝนมันจริงๆ หากท่านฝึกฝนได้เพียงเล็กน้อย มันก็จะน่าทึ่งมาก มรดกพิเศษมีขีดจำกัดที่สูงมาก เป็นไปได้ที่จะฝึกฝนถึงระดับราชาเทพได้อย่างแท้จริง แต่โอกาสเป็นไปได้นั้นต่ำมาก อาจไม่มีราชาเทพในโลกแห่งต้นกำเนิดที่สามารถฝึกฝนถึงระดับสูงได้ เป็นเรื่องยากที่จะเข้าถึงได้ การสืบทอดอันเหนือกว่าคือสิ่งที่มีขอบเขตความเหมาะสมที่กว้างกว่า มรดกทางสายกลางนั้น เป็นมรดกที่บรรดากษัตริย์ผู้เป็นพระเจ้าปฏิบัติกันเป็นปกติ ต่ำกว่าหรือ ไม่น่าพูดถึงเลย มรดก เช่น สำนักเงาหัวใจและแม่น้ำอีสที่แตกสลาย ซึ่งเป็นเพียงมรดกที่เหลือจากราชาเทพระดับแรกเท่านั้น ไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึงหลัวเฟิงเห็นมรดกในบ้านสมบัติแห่งนี้ บทแรกของ ร่างกายชีวิตโลก มรดกพิเศษ ต้องใช้แต้มรางวัล สามสิบ แต้ม เพื่อแลกรับ ซึ่งสอดคล้องกับระดับแรกของเทพราชา มรดกนี้ต้องอาศัยการปลูกฝังต้นกำเนิดของชีวิต และต้นกำเนิดของสสาร คำเตือน ต้องเข้าใจสาขาต้นกำเนิดแห่งชีวิตทั้งหกสาขา และสาขาต้นกำเนิดแห่งสสารทั้งแปดสาขาอย่างถ่องแท้เสียก่อน จึงจะหวังเข้าถึงได้มรดกนี้ คือการปลูกฝังรูปแบบชีวิตของตนเองให้เป็นโลก และการแสวงหาขั้นสูงสุด คือการทำให้ชีวิตของตนเองเป็นโลกต้นกำเนิดที่มีขีดจำกัดบนสูงมาก รูปโลกทิศทั้งสิบที่ข้ากำลังแสวงหาอยู่ในขณะนี้ ก็มีลักษณะคล้ายคลึงกับมรดกชิ้นนี้ ความไร้รูปร่างของข้าสามารถแทนที่ความสามารถบางส่วนของเส้นทางต้นกำเนิดทางวัตถุได้ บางทีข้าอาจจะลองปลูกมันดูได้นะ หลัวเฟิงรู้สึกถูกชักจูง เพราะแนวคิดในการสืบทอดครั้งนี้มีความคล้ายคลึงกับวิธีการเปลี่ยนแปลงของเขาเองมาก หลัวเฟิงคิดสักครู่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามมันประกอบด้วยหกสาขาหลักของเส้นทางต้นกำเนิดแห่งชีวิต การเข้าใจเนื้อหาในแง่มุมนี้ก็ไม่ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ และน่าจะช่วยปรับปรุงวิธีการเปลี่ยนแปลงของเขาเองได้มาก แลกเปลี่ยน หลัวเฟิงคิดทันที และเลือกที่จะแลกเปลี่ยนมรดกพิเศษนี้ โอม มีข้อมูลมากมายที่ถูกถ่ายทอด รูปแบบชีวิตโลก ถูกสร้างขึ้นโดยเพื่อนที่ดีของหยวน มรดกนี้แบ่งออกเป็นสามบท ซึ่งสอดคล้องกับเนื้อหาสามระดับของระดับแรกของราชาเทพระดับที่สอง และระดับสูงสุด เนื้อหาในระดับสูงขึ้นไป จะต้องให้เพื่อนสนิทของหยวนเป็นคนสอนโดยตรง มหัศจรรย์ ทันทีที่หลัวเฟิงได้รับมรดกเขาก็ได้รับข้อมูลจำนวนมากมาย ผู้สร้างมรดกนี้ได้บรรลุถึงระดับที่น่าเหลือเชื่อในการวิจัยเกี่ยวกับรูปแบบชีวิตและโลกต้นกำเนิด มรดกนี้รูปร่างตรีเอกภาพรูปร่างโลกสิบทิศรูปร่างยี่สิบสี่เฟสเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆรูปแบบเท่านั้น การรวมกันของรูปแบบชีวิตและสสารนั้นลึกลับยิ่งกว่า นี่คือมรดกพิเศษ หลัวเฟิงถอนหายใจทรงพลังเกินไปแม้ว่าเขาจะมีวิธีการแปลงร่าง แต่เขาก็ดูอ่อนแอเมื่อต้องเผชิญกับเส้นทางต้นกำเนิดของวัสดุที่สมบูรณ์ หลัวเฟิงตระหนักอย่างคลุมเครือว่า หากเขาเดินตามเส้นทางนี้ เขาจะพบกับอุปสรรคใหญ่ในอนาคต ในระยะเริ่มแรก การใช้แนวทางการเปลี่ยนแปลงสามารถตอบสนองความต้องการของเส้นทางต้นกำเนิดของวัตถุได้ และสามารถฝึกฝน รูปแบบชีวิตโลกได้แต่ในอนาคต ข้าคิดว่าข้ายังต้องใช้รูปแบบชีวิตแปดภัยพิบัติ และรูปแบบชีวิตโลก เป็นตัวช่วยในการเปิดเส้นทางของตัวเอง หลัวเฟิงคิด จากนั้นหลัวเฟิงก็นั่งขัดสมาธิอยู่ในป่า และเริ่มศึกษาสมบัติพิเศษใหม่นี้ด้วยความระมัดระวัง แม้ว่าอวกาศอนันต์จะนำทางผู้ที่เข้ามาเพื่อเปิดเส้นทางของตนเอง แต่หลัวเฟิงก็ชัดเจนมากว่าเขาอยู่ในอาณาจักรแห่งความโกลาหลเท่านั้น และยังไม่ได้เชี่ยวชาญแม้แต่สาขาหนึ่งของต้นกำเนิดของเต่าอันยิ่งใหญ่ด้วยซ้ำ เปิดเต่าอันยิ่งใหญ่ ท่านสามารถสะสมได้ช้าๆ แต่ไม่ต้องฝืน ท่านต้องรู้ว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้าสู่อวกาศอันไร้ขอบเขต คือราชาแห่งเทพ และยังมีสิ่งมีชีวิตระดับจักรพรรดิอีกด้วย พวกเขาสะสมสิ่งของไว้มากมาย และสามารถลองเปิดเส้นทางได้ ความไม่บริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณนี้ ร่างโคลนและร่างอวตารของหลัวเฟิง ทุกตัวต่างรู้สึกถึงมลภาวะทางจิตวิญญาณ นั่นคือผลพวงของความเสียหาย ร้ายแรงต่อสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณในอวกาศอันไร้ขอบเขต ความปรารถนาและคำอธิษฐานทุกประเภทของสิ่งมีชีวิต นับไม่ถ้วนดังขึ้นในใจของหลัวเฟิง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ภายใต้สถานการณ์ปกติหลัวเฟิงจะใช้วิธีชำระล้างหัวใจการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่เสมอ โดยอาศัยเจตนารมณ์ทางจิตวิญญาณของตนเอง พร้อมด้วยแนวคิดทางศิลปะในการทำลายล้างสิ่งทั้งหลายอย่างยิ่งใหญ่ เขาใช้วิธีการกลั่นกรองหัวใจแห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ เพื่อสร้างหินโม่ทำลายล้างโลก โดยปรารถนาที่จะทำลายล้างพลังทางจิตวิญญาณของตนเองให้หมดสิ้นไป ใช้พลังของตัวเองทำลายตัวเขาเอง ไม่ว่าเจตนารมณ์ทางจิตวิญญาณของหลัวเฟิงจะสูงเพียงใด วิธีการกลั่นกรองจิตใจนี้ก็ยังคงมีประสิทธิผล เอียด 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 เมื่อหลัวเฟิงใช้แนวทางการกลั่นหัวใจแห่งการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ เพื่อชำระล้างจิตวิญญาณของตัวเอง เขามักจะรู้สึกว่าความก้าวหน้าของเขานั้นช้ามาก แต่ตอนนี้เนื่องจากเขาถูกปนเปื้อนโดยวิญญาณจำนวนมาก ผลของการลบออกจึงชัดเจนมากขึ้น หลัวเฟิงก็รู้สึกเจ็บปวดราวกับว่าวิญญาณของเขาถูกลอกออกและบดขยี้ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากมลพิษ จากนี้เราจึงมองเห็นความน่าสะพรึงกลัวของมลพิษทางวิญญาณจำนวนมาก ความหายนะ ชั่วนิรันดร์จะไม่ถูกลบล้าง จู่ๆ หลัวเฟิงก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับแผนที่สัตว์ภัยพิบัติที่ลึกซึ้งมากขึ้น ในดินแดนอันล้ำค่าแห่งนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยอวกาศอันไร้ขอบเขต สิ่งมีชีวิตแห่งจิตและวิญญาณได้ปะทะกันและถูกทำให้เป็นมลทิน การลบมลทินออกไปอีกครั้งก็เท่ากับการชำระล้างวิญญาณ การชำระล้างแต่ละครั้งก็ถือเป็นการฝึกฝนจิตวิญญาณอีกประเภทหนึ่ง ผู้อาวุโสหยวนมีเจตนาดีที่จะชี้แนะเราในการชำระล้างจิตวิญญาณของเรา และเปิดเส้นทางของเราเอง หลัวเฟิงโชคดีมากที่ได้รับโอกาสในดินแดนอันล้ำค่านี้ บางทีในสายตาของราชวงศ์ของสองประเทศโบราณ นี่อาจเป็นโอกาสธรรมดาที่สุดที่หยวนทิ้งไว้ แต่หลัวเฟิงรู้สึกว่าโอกาสนี้ทำให้เขาก้าวหน้าไปได้อย่างสดใสมากขึ้น ด้วยโอกาสนี้หลัวเฟิงจึงมั่นใจมากขึ้นที่จะไปถึงระดับที่สูงขึ้นในทวีปต้นกำเนิด หลังจากลบมลทินทางจิตทั้งหมดออกไปแล้ว ข้ารู้สึกว่าจิตใจของข้าเป็นนามธรรมมากขึ้น และความตั้งใจของข้าเข้มข้นขึ้น หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจในใจ หลังจากทำความสะอาดเพียงครั้งเดียว เขาสามารถรู้สึกได้ถึงระดับของการปรับปรุงอย่างชัดเจน จะเห็นได้ว่าได้ผลดีทีเดียวปรากฏว่า วิธีกลั่นกรองจิตใจแห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ เหมาะกับการปนเปื้อนทางจิตมากกว่า จากนั้น หลัวเฟิงเริ่มมุ่งความสนใจไปที่การทำความเข้าใจมรดกพิเศษใหม่นี้